สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมันมาอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูรถตัวใหม่เปิดตัวค่ะเฮ้หลายๆคนยังไม่รู้เนอะว่าวันนี้นะคะ วันที่ สิบสอง เจ้า มิวเอ็กซ์ นะคะ เปิดตัววันนี้ ยังไงเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศแล้วไปชมรถ มิวเอ็กซ์ กันค่ะว่าจะสวยแค่ไหนไปดูกันเถอะมาแล้วค่ะ เจ้า มิวเอ็กซ์ นี่ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ตัว Active ค่ะ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้เลย วันนี้คนเยอะมากนะคะ อาจจะถ่ายให้รีวิวข้างนอกข้างนอกให้ดูเนาะ ด้านในเดี๋ยวเอาไว้มารีวิวให้ทีหลังนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ คนเยอะมากๆ คนเยอะมาก อันนี้ตัว Active นะคะ รูปทรงเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่โห พริตตี้ สวยมาก นี่ค่ะ สวยทุกคนค่ะ นี่ดูพริตตี้ของเรา สวยมากเลยนะคะ มาเดี๋ยวคันที่สองเลย คันที่สองนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นพระเอกเลยค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น อาร์ เอส นะคะ นี่ จะมีสัญลักษณ์ อาร์ เอส อยู่ข้างๆรถแบบนี้ค่ะ แล้วก็ล้อแม็กก็จะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลย รุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็ระบบแอร์ดานที่เพิ่มขึ้นนะ นี่เลย สีใหม่ด้วย แล้วก็หลังคาของเขาเป็นสีดำด้วยนะคะ อันนี้ทำสีนะ ไม่ได้ไม่ได้เคลือบไม่ได้ทำสติกเกอร์หรืออะไรนะ ดูหลังนิดนึงไหมคะ คนเยอะมาก ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ ไปเดี๋ยวพาไปดูคันอื่นกัน คนเยอะมากค่ะ คนเยอะมาก ถ้าติดหน้าใครขออภัยนะคะ
ทีละคนทีละคน
เอาคุณวุฒิสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
อันนี้สีแดงค่ะ สีแดง โอ้ อันนี้สวยนะ สีสดเลยละ นี่ สีแดงค่ะ เดี๋ยวพาไปดู อาร์ เอส สีดำ เอ้ย สีขาวนะคะ โอ้ คนเยอะค่ะ คนเยอะมาก อันนี้ตัว อาร์ เอส สีขาวค่ะ นี่เลย นักรีวิวก็จะมารีวิวกันเยอะมากนะคะ นี่ให้ดู นี่เลย อุ้ย จะล้ม <laughs> นี่ข้างหลัง ไปดูคันอื่นกันเถอะ คนเยอะมากค่ะ คันนี้สีเทานะคะ สีเทา นี่พริตตี้สวยๆอีก สวยมากเลยนะ อืม แล้วก็คันนู้นก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเอ่อ อาร์ เอส เหมือนกันนะคะ ตรงนู้นเลยก็จะเป็นคล้ายๆกัน ยังไงเดี๋ยวมามารีวิวให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ให้ดูเบื้องต้นไปก่อนนะว่าเป็นแบบนี้นะ ยังไงกดหัวใจกด subscribe ให้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ